สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับเตอร์นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวสกินจาก ROV นะฮะในสกิน NoVa Stardust Sephera นะฮะหรือเรียกว่าสกินซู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 เปอร์โนวาวางขายเรียบร้อยแล้วฮะในราคา แปดร้อยเก้าสิบ คูปอง นะครับราคา ผมว่าสมน้ำสมเนื้อนะฮะ กับเอฟเฟกต์ที่โคตรอ่านปะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์สกิลกันเลยดีกว่าฮะไปเลย let's go อ่าเรามาเริ่มที่การโจมตีปกติกันก่อนนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ผมว่าสวยเลยนะ แล้วก็อันนี้สกิลหนึ่งโอ้ ปล่อยดวงดาวออกไปนะครับผมผมว่า สวยโคตรๆอันนี้สกิลสองนะครับปล่อยวง อ่าวงกาแล็กซี่สวยมากๆอ่าอีกทีนึง ต่อไปครับ Ultimate มีการแปลงร่างด้วยนิดนึงก็คือสยายผ้าคลุม โคตรสวย ผมว่าเป็นสกิลหนึ่งที่สวยมากๆอันนี้จะเป็นท่าวาร์ปนะฮะ ท่าวาร์ปอลังการงานสร้างมาก ผมว่าสมราคาสุดๆ ทุกคนต้องมีครอบครองนะฮะสำหรับที่ใครเล่นเกม ROV นะครับผมว่าต้องจัดสักหนึ่งแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่า
Welcome to Arena of Valor.
ไป เริ่มแรกไม่มีอะไรฮะเราก็ไปเลนกลางก่อนครับผมอันนี้ผมเล่นในตำแหน่ง mage นะฮะ อ่าผมโดนเปิดแล้ว ดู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 ทำไมมันแรงจังอ่ะ ใจเย็นพี่ชาย แรงเกิน ใจเย็นนะฮะผมขอเก็บเลือดหลังป้อมก่อน มาเกนก้าคือเป็นตัวที่ค่อนข้างต้นเกมมากๆมากับ Wonder Woman ด้วย คือ คู่หูดูโอที่โคตรต้นเกมแรงมากๆ ลาวันเดอร์เป็นตัว late game ที่ค่อนข้างจะดีระดับหนึ่งเลย ป่ะเดี๋ยวเราไป gank ล่างกันดีกว่าไปเซอร์ไพรส์เทลอนาร์กัน ตึ้มโดน stun มาอือสจวตแม่นมากทำสวยทำสวยป่าเวทป่ากันต่อฮะทุกคน ป่าเขาไม่อยู่เราก็เวทป่าเลยป่าเอนโซนำแล้วเราตามเลย อืมเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นกันอยู่นะฮะทุกคนนาคอส ถอยออกมานะฮะแล้วก็เข้าไปฟาร์มป่ามาอีกรอบหนึ่ง อ่าฝั่งฝั่งนี้นะฮะก็จะได้ blue แล้ว อ่าอุ้ยมากันก้าอยู่ในป่ากับวันเดอร์ฮะ มาทำอะไรกันสองคนในนี้ครับผมพวกเรามาแล้วปิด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  อ่า เฮ้ยวันเดอร์ flicker ไปสจวต flicker ตามได้ไหมได้มาเหลือมากันก้า ผมว่าไม่น่ารอด อ่าตรงกลางฮะทาร่ากับบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ ulti ไปแล้วทาร่าสู่ขีดไปแล้วฮะ แล้วก็สู่ขีดตามกันไปครับสำหรับน้องเนยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราโซนมังกรกันก่อน อืม ตีตีไปก่อน เอนโซ อ่า มากังก้าตรงกลางฮะ โดนเปิด อืม เปิดก่อนได้ปูด นาคอสมา ซ้อน แล้วก็เก็บไปเรียบร้อยครับ บัตเตอร์ไฟมาซ้อน ผมฮิว นาคอสเลือดโลไม่ไหวครับผมต้องถอยก่อน เอนโซโซนไว้ครับผมกับ Wonder Woman อ่ะ เปิดเลยฮะ เดี๋ยวร้อยเหวี่ยงมา ผมเอาปลาไปตอดอยู่ ปลากัดปลากัดกัดลึกกัดอื้อ execute เก็บ damage ไปเรียบร้อยครับผม อ่าเคลียร์ creep เดี๋ยวเราไปช่วยด้านล่างกันนะฮะ น่าจะไม่รอดแล้วครับผม สจวตไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วฮะ ด้านบนเก็บโอเมนได้ครับผมมา บัตเตอร์ไฟโดดใส่ผมผมฟิกหนี อ่า warp หนีเป็นผีบ้าเลยฮะ อ้าวทำไมไม่กลับล่ะฮะ เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าจะกระโดด อ๋อ ไม่มีโดดแล้วนี่หว่า โดดแล้วหนึ่งไม่ตาย เทลอนาถมา อุ้ยผมจะตาย หายตัวก่อน อื้อ มาเทลแล้วก็ลงไปคุยกับร่างม่วงๆเป็นลายที่สองครับผม มาเก็บกันต่อครับผม ตามเพื่อนตามเพื่อน เพื่อนจะได้ไหม มากังก้าตายเป็นรายต่อไปครับผม วันเดอร์รอดฮะ เดี๋ยวผมฮิวให้เอนโซก่อน โอเค รอด อ่ะ ขอกลับบ้านก่อนนะครับ มานาไม่พอละ คือ คือท่าวับพูดสวย ผมชอบท่าวับมาก มาเคลียร์ wave เคลียร์ wave แล้วเราไปข้างล่างกันต่อ จะเอกับวันเดอร์ครับผม มา skill ไปทักทายกันสักนิดนึง ตามพวกผมตามตามเทลอุ้ยเอนโซเกี่ยวได้เทล มาดึงเทลกลับมาตายไปเรียบร้อยฮะ อ่ะแล้วเรามา เวท blue กันต่อครับผม เวท buff ด้านบนน่าจะแตกเรียบร้อยแล้วฮะ ไป ผมว่าต้องทำการเคลียร์เลนอย่างด่วนครับผม มันเรามาเคลียร์เลนตรงกลางก่อนนั่นเป็นเลนประจำของเราเอง อือมาโอเมนทำอะไรฮะฮาร่าโดดเข้าไปเลยฮะ โดนล็อกครับผม โอเมนเปิด ulti บัตเตอร์ไฟโดนเข้ามา ผมปล่อยปลาทูอยู่ฮะ เอาไม่ใช่ปลาทูปลากัด มองไงเป็นปลาทูวะเนี่ย มาช่วยกันตีป้อมครับผม ทาร่าไปเคลียร์ด้านบนครับ ผมเคลียร์ตรงกลางต่อ โอ้โหทำมาทำอะไรกันคุณพี่ มีงานแจกของฟรีหรือเปล่าฮะ ผมขอฟิกหนีออกมาก่อนนะฮะวันเดอร์เกี่ยว ผมมุดน้ำหนี แล้วก็ แล้วก็ อื้อ อื้อ บัตโดดมาแอะ ผมตาย แต่ยังได้ที่จะเก็บบัตเตอร์ไฟแรกมาได้ครับผม แล้วก็เก็บเทลได้ฮะ มากังก้า อานาคอสซูกิตไปครับผม ตามโอเมนต่อฮะ เอนโซ เอนโซเกี่ยวได้ไหม กระชากกลับมาครับผม มาโอเมนล็อกทาร่าไว้ฮะ เก็บได้เปล่า อ่าวันเดอร์มาซอนครับ แล้วก็เก็บโอเมนไปเรียบร้อยครับผม ผมเกิดพอดี เดี๋ยวผมไปเคลียร์ด้านล่างก่อนนะฮะ อ่าเคลียร์เสร็จผมแล้วก็มาโซน Dark Slayer กันครับผม เก็บเรียบร้อยเตรียมขึ้นบ้านตรงป้อมกลางได้เลยฮะ เปิดปลาวง ผมขอถอยก่อน skill ผม cooldown นานมาก อืมเวียงวันเดอร์อือ stun ผมเปิดปลา เปิดโดนัท อ่าผมมีทุกอย่าง เปิดทุกอย่างเลยฮะบัตเตอร์ไฟเข้านาคอสนาคอสสู่ขิตไปเรียบร้อยครับผม แล้วก็ บัตเตอร์ไฟสู่ขิตตาม ผมฮิวช่วยเพื่อนอ่าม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 าอีอ๋ออืมเก็บไปเรียบร้อยฮะเอนโซจะตายโอ้เดี๋ยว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 ฮิวฮิวให้เขาก่อน โอเครอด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 โอเค อีกเม็ดหนึ่งเพื่อความชัวร์ผมเก็บ mana แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสจวตสจวตสจวตจะตายไหมเนี่ยโอเครอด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 เทลเขาหนีกลับไปครับผม เหมือนผมเป็นตัวน่ารังเกียจยังไงไม่รู้นะฮะทุกคนเจอหน้าผมแล้ววิ่งหนีอย่างเดียวเลยโอเมนกับทาร่าครับผมโอเมนล็อกไปเรียบร้อยฮะบัตเตอร์ไฟโดดใส่ทาร่าแล้วก็แต่ยังไม่ตายครับผมทาร่ายืนถึกมากยืนทนนานมาก ยืนทั้งวันครับผมวันนี้เอาก็เก็บบัตเตอร์ไฟตามสู่ขิตไปกับโอเมนเรียบร้อยฮะ โอเคผมบอกกลับบ้านก่อน mana ผมหมดครับผม ตรงกลางเพื่อนๆกำลังขึ้นบ้านนะครับมีวันเดอร์โซนอยู่ครับผม ขึ้นได้ไหมเทลอันนั้นมาโอเคไปตบกับทาร่าด้านล่างกันต่อ ทาร่าจะรอดไหมทาร่าเก็บวันเดอร์วูแมนมาได้ครับผมเทลจะรอดไหมอ่าทาร่ายังรอดอยู่ครับผมบัตโดดมาผม skill ปาทูต่อไปครับผม อ่าผมกำลัง skill spam ไป ช่วยเพื่อนๆเรื่อยๆนะฮะ เอนโซเลือด low ทุกคนเลือดน้อยมาก ผมมาทำบนกันต่อดีกว่า เหมือนทาร่าจะมีประเด็นตรงกลางอีกเรียบร้อยนะฮะ โอเคข้างบนขึ้นมากันเพียบเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทลเทลโอ้โอ้แรงจังแรงจัง โอเคผมฮิวก่อน เทลไม่รอดอืม สู่ขิต ผมก็จะสู่ขิตตามเทลไปฮะเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง อ่าจะรอดไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยผมว่าควรที่จะเก็บ Dark Slayer นะตอนนี้ โอเคได้เจาะเกาะแล้วครับผม อืม stun stun หนึ่งที เพื่อนเพื่อนจะไหวไหม อ่าเก็บวันเดอร์ได้ครับผมเอนโซ แล้วก็เหวี่ยงโอเมนกลับมาฮะแล้วก็สู่ขิตลายที่สองใครจะเป็นลายที่สามต่อครับผม บัตเตอร์ไฟเอายังไงผมขอฮิวเพื่อนช่วยก่อน อ่า โอ้ขึ้นยากบ้านยากมาก อืมผมขอตีป้อมก่อน เทลมา stun หนึ่งทีแล้วก็เอาปลาทูไปกิน แล้วก็เทลสู่ขิตครับผมมาน่าเกมนี้น่าจบเกมเรียบร้อยแล้วฮะผมน่าจะ ชนะไปครับในเกมนี้เกมแรกเรียบร้อยครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อยฮะ อ่าผมว่าผมเล่นดีมากๆในระดับหนึ่งผมว่าผมต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วล่ะจริงๆ ส่งปลาทูไปกัด อ่า เริ่มเกมที่สองกันต่อฮะ ผมลืมว่ามันมีการปรับมาใหม่มีแท่นโดดด้วย โดดดึง ใช่เพิ่งผมเผลอเดินไปเงี้ย <laughs> หลายตามาก มา มาประจำที่ป้อมกลางครับผม ตอนนี้ผมอยู่เลนกลางอยู่กับดอเรียนะฮะ มีตะปูอิกนิส แล้วก็มีอาต้านะฮะ ตบตีกับปลาทูอยู่ ปลาทูแม่กอง โซนๆไว้ฮะ ปลาทูแม่กองกับคนขายปลาทู โอเคผมมาด้านบนนะฮะ อึ้ง สตันไปหนึ่งที เพื่อนเพื่อนเก็บได้ไหม อ่ะยังไม่ได้ครับผม โซนๆไว้ก่อน อือหือ skill ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ อ่า ซูก้าเก็บโอเมนไปเรียบร้อยครับผม เป็นศพแรก โอเคผมขอโซนตรงกลางไว้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอามังกรก่อน เป็น mage ที่ดีต้องเอามังกรแทนป่านะฮะ แต่ว่า damage เราน้อยนี้เกินไป เอาไม่ไหวแต่เราจะฝืนต่อครับผม เฮ้ ทุกคนช่วยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไม่สนใจเลยเลยเหรอ ทุกคนมังกร เนี่ยมังกร โอ้มาสักทีคุณพี่ไปไหนมา มาไวกว่าประกันหน่อยนึงนะฮะ ด้านบนครับผมทำการเซอร์ไพรส์ครับผม stun ไปหนึ่งที โอ้คีร่ามาฮะ คีร่าตีกับแวน เออไม่ใช่ตีกับแวน ตีกับลิงอยู่ อ่ะ โดด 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 อืม ผม skill ไม่พร้อมครับผม อ่า ตรงกลางซูก้าเคลียร์ wave ให้เรียบร้อยฮะ ด้านบน ได้สักที อืม ได้สัก ได้สักที อ่า
Our Slayer Lane tower is under attack.
อืมเลือดโลมากน่ากินมากหิวมาก อืม เรียบร้อยฮะหนึ่งศพ โอ้ แรงจัง ขอมุดน้ำหนีก่อน โอ้ คีร่ามา เดี๋ยวผมว่าถ้าเขาเข้าเนี่ยผมน่าจะไม่รอดผมขอหนีก่อน ด้านบนมีประเด็นอีกแล้วนะฮะ ปลาทูแม่กองจะรอดไหม จะรอดไหม ผมไปทันไหม อืออ่า ปอมแตก อ่า ผมมุดน้ำ อืม โอ้โห ทำไมเลือดไม่ลดเลยวะเนี่ย มาดอเรียรี skill ulti ให้ผมอีกรอบหนึ่งครับผม อืม อาต้า อาต้าโดดใส่ไหน จะเอาบ้าล่ะ โอ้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 เยอะจัง เยอะจัง ขอมุดน้ำนี้ก่อนแป๊บ มา มาดิ แหวน อืม stun หนึ่งที แล้วก็ตายหนึ่งรายแรกฮะ รายที่สอง คีระมา มา เรียบร้อย สวยงามครับผม มาดันบ้านกันต่อฮะ ตายสองแบบนี้ดันบ้านหวานเจี๊ยบครับผม อ่ะตีมังกรกันต่อเลย ผมขอโซนไปก่อนโอเคเรียบร้อย ไปเคลียร์ wave อืมเคลียร์ wave ตรงไหนล่ะเข้าคนก่อนโอ้โอ้โอ้เยอะจังเยอะจังคุณพี่โอ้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 ว่าอย่าเอาเรือขวาง อ๋ออืมไม่ถึงเฮ้ยขันเนียวข้างหลังคีล่ามาอืมจะเข้ายอนหนอมาเอาปลาทูแม่กองไปกิน เรียบร้อย อีกนิดเอายังไงเอายังไง ยืนไหวไหม ผมเข้าแล้วนะ เมทที่ดีต้องบุกให้เพื่อนครับผมอื้อโอเมนล็อกล็อกใครอะล็อกใครไม่รู้อ๋อล็อกยอน โอเคยอนยัง อยู่ยงคงกระพันนะฮะยังอยู่รอดด้านบนซูคิดไปแล้วครับซูก้าผมไปเตรียมปิดนะครับผม ไปคีล่าแกไปเลยต่อไปสู่คิดหนึ่งครับผม ลายที่สองมาสองและสามต้องได้แล้ว เก็บเก็บอืม อืมแวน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 รอก่อนรอก่อนเขาจะสวนอืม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 ผมมุดน้ำหนีอ่ายังรอดฮะ อีกรอบหนึ่ง โอ้โหอยู่ยงคงกระพันมาก สักมหาอุดมันหรือเปล่า โอ้โหโดนเลี้ยงผมเป็นลูกเลยตอนนี้ เพื่อนตายช่างมันแต่เมย์ต้องรอดใช่ไหม โอ้มีคนเหยียบครับอืมอืมอืมมีคนตีบัฟมีคนตีบัฟ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอาเรือขวาง ผมไปไม่ได้ ถอยก่อนถอยก่อน อ่าปล่อย Dark Slayer ไปที่เลนบนเรียบร้อยฮะ เดี๋ยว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 โอ้หมุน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 นี่ก่อนอืม ulti ได้อีกรอบหนึ่งโอ้โหเพียบเลยโอ้เลือด low มากโอ้คีราโดดอืมหิวแล้วจ้าน้อง อย่างเดียวเป็นร้อยปีนะฮะที่จะกินปลาทูตัวนี้นะฮะ เอาไอ้กินลายศพที่สาม เกมนี้น่าจะ easy เลยฮะ ไปเรามาด้านบนกับ Dark Slayer นะครับผม เตรียมขึ้นบ้านเพื่อจบเกมฮะ ได้จอเกาะเรียบร้อยฮะ มังกรตัวใหญ่เข้าไปแล้วครับผมผมก็ stun ไปหนึ่งทีโอ้โหป้อมตีป้อมตีป้อมตี ต้องมุดน้ำหนีก่อน อืมคีล่ามา มันไม่ตายแต่แวนสู้ขิดไปแล้วฮะ โอเคเอาอีกป้อมหนึ่ง แตกเรียบร้อยครับผม โอ้ยทำไมเยอะจังโอ้เดี๋ยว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 โอ้โหคุณพี่จะเอาอย่างนี้เลยเหรอโอ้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 ไม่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 ยัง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 อยู่ยงคงกระพันครับผมยังอยู่รอดฮะ โอ้โห โคตรปาฏิหาริย์ เลือดเต็มอีกแล้วเฮ้ยเลือดเต็มไปอย่างคีล่าซูคิดครับผม เกมนี้ก็จบไปอย่างสวยงามครับผม เรียบร้อยฮะกับการรีวิวสกิน NoVa Stardust Sephera ฮะเป็นไงบ้างทุกคนสวยปะผมสำหรับผมมองว่าโคตรสวย ผมว่าทุกคนที่เป็น main เซฟิร่าควรที่จะมีนะฮะขนาดผมยังไม่ใช่ main อ่ะผมยังซื้อเลย อ่าดาวขึ้นเรียบร้อยเป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็จบแล้วนะฮะกับการรีวิวสกิน NoVa Stardust Sephera นะฮะ อ่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมขอบคุณวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันเย้